สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแฟชั่นรวมผู้หญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต อี ซี นะคะ น้ำหนัก
อ่า
ยี่สิบห้า โล ราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่แล้ว
จำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการยี่สิบแปดบาทนะคะ
ค่ะ ประมาณให้คร่าวๆนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ แล้วค่ะป้า ยี่สิบแปด บาทค่ะกล้วย
เอาขึ้นไปหอยมาโหลดแถะ
ยี่สิบแปด บาทได้ป้ายห้อยมาเลย
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ผ้าเก่านะ เป็นโทนแบบนี้นะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋า
โทนสีเขาเป็นแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ในนี้ก็จะมีค้าเลยเสื้อกางเกงกระโปรงเดรสเชิ้ตนะคะของผู้หญิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยพูดถึงก็ได้เลยค่ะ
เอา
เอา
น่ารักแท้
ลูกค้าจ๋าแฟชั่นรวมผู้หญิงมีครบทุกอย่างนะคะ
อ่า
อย่างที่กล้วยแจ้งเมื่อกี้เสื้อมีมากาง่เกงมีมากระโปรงมีมาชุดเดรสมีมานะคะ
ใช ค่ะ มีค่ะมาให้หมดเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นรวมเนื้อผ้ามาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะจริงๆวันนี้คือเหมาะกับทุกกลุ่มนะ
ค่ะ
กลุ่มที่ลองขายก็ได้กลุ่มที่ขายอยู่แล้วก็ได้หรือว่าแบบว่าหาอาชีพเสริมนะคะหลังทำงานก็ได้นะคะตอนนี้เนาะเพราะว่าราคาเบาๆแพ็คนี้ยี่สิบห้ากิโลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่เลยป้า
อ่า
ดป้ายเนี่ย
ป้าคุณอะเอาคือกัน
ป้าดเอาป้ายห้อย
ป้ายเหมือนกันเลยป้ายห้อยมาเลยนะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน ยี่สิบแปด บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นมือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ
ค่ะ
อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่เลยอุ้ยใส่หนูกับมีเด้อไซส์ใหญ่ก็มีไซส์ใหญ่ก็มีนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าเรื่องไซส์เนี่ยเขาคะไซส์มาให้อยู่แล้วนะคะ
ยังไงคะ ใช่ค่ะ เอา ลูกค้าจ๋า เอส เอ็ม แอล มีคละมานะคะ
ค่ะ อันนี้มัน Uniqlo ปะเนาะไปยังสิ
เอ อคิตตี้เด้อ
คิด โอ้ยหมดกัน
ลูกค้าคิตตี้เด้อ
คิตตี้
คิตตี้
ป้าดป้ายห้อยมาเลยค่ะพี่นางค่ะ
โอ้ย ป้ายมาเลย
เอามาเบิ่งอย่างของเขา
ป้ายใหม่มาเลยลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดแบรนด์ฮัลโหลคิตตี้อุ๊ยอันนี้เขาใส่มาจากบ้านได้ไหมอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะอ่ะ ถึงไม่ใช่คิตตี้ก็ จียู
ค่ะ
ค่ะจี
ป้า
ยู เหมือนกันนะจ๊ะลูกค้าค่ะ
ดอ่ะ ลูกค้าจ๋าคิตตี้ ยี่สิบแปด บาทได้ป้ายห้อยมาใหม่ขนาดนี้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ ป้าตัวน่ะสวยสวยแหม
แนะนำเลยเด้อแพ็คนี้ลูกค้าท่านใดสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแพ็คนี้ราคา
ใช่ค่ะ
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะน้ำหนักยี่สิบห้า
แม่นแล้ว
โลนะคะ
อ่าจำนวนชิ้นก็ประมาณ ร้อยถึงร้อยสามสิบตัวนะคะตกตัวหนึ่งเพียงแค่ประมาณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปด บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็จับได้เดทอีกแล้ว
แล้วก็ได้เดทเหมือนกันป๊า
เอาก็สวยแท้
ด
ป้าพูดอ่ะ
ยี่สิบแปด บาท ลูกค้าจ๋าแพ็คนี้ยี่สิบแปด
ฟิว
บาทต่อตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าฟิววสันวะ
ค่ะ อ้าว
ใส่เดทจากไหนฟิววสันวะ บ่แม่นขี่แม่งกระใส่เด้
เหมือนถนัดมากเลยนะคะ เหมือนถนัดมากให้กล้วยมาจับมาจับเดทนะคะ
ค่ะ
นี่ปาดไหล่ก็ได้หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าค่ะ
ป๊า
เอาตัวนี้ก็สวยแท้
ด
สวยมากลูกค้าค่ะ
อะไรไม่รู้แต่เราได้แล้ว
อียังไงคะยังไง
เป็นกระโปรงค่ะอุ๊ยลูกค้าจ๋า
เอาก็สวยแท้ สีคือหมอเขาเจ้าของแท้
สีแบบว่าสีเจ็บมาก
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสวยมากอะ
เอา
ตัวนี้แบบว่าคุ้มจริงๆ
ใส่คู่กันได้ปะ
ได้เด้ใส่คู่กับกระโปรงก็ได้นะ
ถ้าแมทใส่กันได้ไหมอ่ะ ได้นะคะ
เอาได้เด้แล้วก็อันใส่กระโปรงทับในน่ะแหม่
หนูว่าได้อยู่นะได้อยู่ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ อุ้ยสวยเลยนำไปแมทขายเป็นคู่เป็นเซ็ตก็ได้นะคะ
สวยค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะจะทำราคาได้อัพราคาได้สูงขึ้นด้วยนะหนูว่า
ใช่แล้วค่ะป้าดอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไว
สวยแท้
ลูกค้าท่านใดสนใจ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ถุงนี้แพ็คนี้ราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นรวมผู้หญิงนะคะ
ใช่แล้ว ใช
ลูกค้าจ๋ามีรวมทุกอย่างเลยนะคะ
่ค่ะ เสื้อกางเกงกระโปรงเดรสเชิ้ตนะคะลูกค้าขาค้าค้ามาให้หมดเลยคุ้มอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือผ้าใหม่สะอาดมากนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าขา
ป๊า
แต่ก็ยังเป็นงานมือสองเนาะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างอยู่แล้วนะคะ
ด ค่ะ
ลูกค้าขาห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอนะคะ
นี่ยังนี่
เพราะว่าเป็นงานมือสองคัดเกรดนะคะ
เอาตัวนี้คือสวยแท้
อุ้ยคืองามแท้อุ้ยหัน
คือสวยแท้
หันไปเบิ่งของเขาเสย
พี่นางค่ะ
ก็มันงามอ่ะเมีย
น่ารักมากเลยเป็นเดทแล้วก็มีฮูดด้วยมีหมวกด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ เอาสวยแท้
ใช่แล้วค่ะป้า
จะหวานก็ไม่หวานเลย
ค่ะ
จะเท่ก็ไม่เท่เลยกลางกลาง
ไม่เท่มันกึ่งกึ่ง
กลางกลางๆนะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ ลูกค้าจ๋าแม่อุ๊ยได้อีกแล้วค่ะกล้วย
เอาก็สวยแท้
เอาลูกค้าจ๋าเมื่อกี้สีแดงอันนี้สีแบบฟ้าๆหน่อย
อันเนี้ยน่าจะเหมาะกับเสื้อเมื่อกี้ค่ะพี่นางค่ะ
เสื้อไหนคะ
หนูลื้อก่อน
เสื้อไหนคะ
นี่แล้วก็โทนสีใกล้เคียงกันก็ได้อยู่
อ่ะกล้วย
อ่า ประมาณนี้นะคะ หวานหวานเซตหวานหวานสวยๆได้เด้อ
เอา ได้เด้อ
ได้เด้อเซตนี้สามสี่ร้อยได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
ป๊าด ได้ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำเลยลูกค้าจ๋าเราสามารถเอาไปจับเซตแบบนี้ได้นะคะ
อ่ะ อ่านำไปแมทกันได้นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าสนใจ
เอาก็เท่แท้
ซี เอฟ ได้เลยกระสอบนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แนะนำเลยกระสอบนี้น้ำหนัก ยี่สิบห้า โลนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ สุดคุ้มมากๆ
ค่ะ
ไม่เคยขายก็ขายได้
ใช่แล้ว
ขายอยู่แล้วก็ขายได้ค่ะลูกค้าจ๋าแต่กระสอบนี้มีป้ายห้อยเยอะอยู่นะ
สวยอ่ะ สวยเนาะ
สวยนะคะ
อ่ะจับขึ้นมาก็ป้ายห้อยมาเลยค่ะพี่นางค่ะป้าสวยๆเลิศๆกันเลยทีเดียว
ป้ายเหมือนกันค่ะ อ่าใครที่ชอบงานป้ายป้ายแนะนำเลย
แน่
ใครที่ชอบงานป้ายป้ายแนะนำถุงนี้เลย
ใช่
แนะนำถุงนี้แพ็คนี้เลย ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนะคะ ได้ตามรีวิวเลยลูกค้าจ๋า
ก็สวยแท้เอา
เอา
ลูกค้าค่ะสวยมาก
สวยอ่ะกระสอบนี้อ่ะ
แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ อันนี้แมทกันอีกได้ไหมคะพี่นางคะ
ค่ะ ยังไงคะ
ถึงจะเป็นลายแต่ก็อุ้ยได้อยู่เด้อ
ได้อยู่เด้อ
ขาวดำขาวดำดำขาวขาวดำนะคะ ได้อยู่ได้อยู่นะคะ
ได้อยู่นะคะ
ลูกค้าค่ะนำไปแมทกันได้เลยนะคะลูกค้าค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะจับเซ็ตขายได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ในแต่ละถุงนะคะสินค้าอาจไม่เหมือนกันนะคะในแต่ละถุงเราก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าจะเป็นเอ่อโอ้ย
ค่ะ ยังไงคะพี่นางคะ
<laughs> ว่าจะเป็นอันเดทกี่ตัวเสื้อกี่ตัวกางเกงกี่ตัวกระโปรงกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นงานคัดเกรดมาจากต่างประเทศโดยตรงนะคะ
อ่า ใช่ อ่า แพ็คมาจากต่างประเทศเลยนะคะลูกค้าค่ะหนูชอบตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ พี่ก็ชอบตัวเนี้ย
หนูชอบเชิ้ต
พี่ก็ชอบตัวเนี้ย
เอาคนเราชอบไม่เหมือนกันนะลูกค้าค่ะอะดูป้าย
อ่ะ
แปดสิบแปดป้ายนะคะ ลูกค้าป้ายป้ายยังคือแข็งเดี๋ยวนะคะลูกค้าค่ะอ่ะนี่เลยนะคะอุ้ยสวยอ่ะ
แอ ด แจ็คผูก
พร้อมไปขายได้เลย ออกจากนี่คือไปลงตลาดได้เลย ออกจากนี่คือขายได้เลย
สวยไหมคะ สวยไหมคะ
อุ้ยสวยอ่ะพี่นางค่ะ
ป้าลูกค้าจ๋าสะอ่อนแห้ง
เอาก็น่ารักแท้
ยี่สิบแปดอุ้ยใส่กับเสื้อตัวนี้ได้ไหมกระโปรง
ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะแมทกันได้เลย
เอาไปจัดแมท ใช่ค่ะอย่างที่แจ้งในหนึ่งถุงในหนึ่งแพ็คนี้เราสามารถจัดแมทได้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจถุงนี้แพ็คนี้
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวทุกตัว
ใช่แล้ว
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอุ้ยคืองามแท้
อ่านะคะลูกค้าค่ะน่ารักสวยมากเล
อุ้ยสวยอ่ะ
ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะลูกค้าค่ะ
สวยๆอ่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไวเด้อกระสอบนี้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าเอาอีกแล้ว
น่ารักนะน่ารักหลายตัวนะคะลูกค้าค่ะเอา
สวยอ่ะ เอา
สวยๆเลิศๆกันทั้งนั้นเล่ยนะคะแนะนำเลยต้นทุนยี่สิบแปดบาทป้า
ใช ค่ะลูกค้าจ๋า ยี่สิบแปดบาทนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนยี่สิบแปดบาทอุ๊ย
ด เฉพาะเด็กก็ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบได้เด้อนะคะ
อุ๊ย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 
เอาคือฮารุฮาราแท้
ฮารุฮารามาก
อ่าโอ้จะมันจับคล้ายๆกัน
อันนี้แบบปลายเขาจะเป็นลูกไม้
อ่านะคะมีปัก
แล้วสีแบบสีกะปิอ่ะอุ๊ย
สวยสวยมากค่ะพี่นางค่ะ
สวยอ่ะป้ายห้อยด้วยนะคะตัวนี้ลูกค้าจ๋าใครที่ชอบงานป้ายบอกได้เลยว่าถุงนี้แพ็คนี้ป้ายมาค่อนข้างเยอะใครที่ชอบงานป้ายลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้
ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ไปได้เลยนะคะ
ได้เลยได้เลยคุ้มๆสวยๆเลิศๆกันเลยนะคะลูกค้าค่ะ
อย่าฝ่าเด้อตากล่องมันงามค่ะก็ท่านอยากไป
เอาตะกร้อให้ไปหรอบ่
ตากล่องให้ไปแล้ว
โอ้ยเอาเพ่ให้ลูกค้าเบิ่งได้ค่ะ
เอา ป้ายห้อยอีกแล้วอุ้ยสะอ่อนแค่อันใดด้านหน้าอันใดด้านหลัง
อ่ะ ป้าคุณลูกค้าค่ะยังไม่ครึ่งเลย
อุ้ยกล้วยพี่อยากได้ตัวนี้
เอาขึ้นเป็นจังสัน
งามแห้ง
เป็นหยังนี่โอ้ยมีมีติด
อ๋อมีแบบว่า
เป็นแฟนซีมานิดหน่อยมีแฟนซีมานิดหน่อยนะคะ
ค่ะ อ่ะ มีปนนะคะแต่สวยนะคะลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้ใหม่มากสะอาดมากป้ายค่อนข้างเยอะมากลูกค้าจ๋าใครชอบป้ายป้ายนะคะแนะนำถุงนี้เลยลูกค้าจ๋าใครชอบป้ายป้ายถุงนี้เลยลูกค้าจ๋าป้ายมาอีกแล้ว
ค่ะ อ่า ใช่แล้ว ไปทางไหนเนี่ยโอ้หัวเขาอยู่พี่
อุ้ย ปิดท้ายตัวนี้ได้ไหมอะ
แล้วแต่พี่นางเลยค่ะพี่นางค่ะ
ป้า ดสะอ่อนแห้งลูกค้าจ๋าเป็นชุดเดท
ใช่
เรียบหรูแต่ดูไฮอันนี้ใส่ทำงานได้ใส่แบบว่าออกงานก็ได้นะมันไฮมากลูกค้าจ๋าอะ
ได้เลยได้เลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวนี้ให้ดู
ลูกค้าจ๋าสวยมากนะคะกระสอบนี้ ซี เอฟ เลยเด้อลูกค้าจ๋าสวยมากนะคะป้าก็อยากไปเลย
ได้เลยนะคะ นี่ตัวสวยๆไหม
มีแต่งามๆบ่อยากไปเลยอะงามอีหลี
เนาะ อ่ะ แนะนำเลยนะคะลูกค้าขาหมวดนี้เหมาะกับทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นลู่ก
ค่ะ ใช ค่ะ
แม่ค้าใหม่นะคะหรือว่าแม่ค้าที่ขายอยู่แล้วนะคะเหมาะมากนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะ อันนี้เราก็ประมาณการนะคะคร่าวๆให้ลูกค้าได้เห็นประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะหมวดนี้เป็นแฟชั่นรวมผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
อี ซี นะคะแพ็คยี่สิบห้าโลราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวค่ะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณยี่สิบแปดบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะติดต่อได้หลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไลน์ โทรเข้ามาสอบถาม ไอ จี หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะบัคเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะอีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ